รับบทบำเรอความใคร่ด้วยความจำเป็น จากมาพร้อมน้ำตาก็ไม่มีใครเลี้ยวแล เกดแก้วอยากเรียนหนังสือต่อเมื่อจบม.ปลาย แต่ตำราที่ภาคเพียรอ่านคงถูกมดปลวกดอมดมเสียแล้ว เพราะเธอต้องมารับบทนางบำเรอให้กับเศรษฐีหนุ่มในวันที่บ้านล้มละลาย ทว่าผู้ชายคนนั้นไม่แม้จะคิดมองหน้าเธอ งานไม่สำเร็จ เงินก็จะไม่ได้ เพื่อคนที่รอ เธอจึงไปหารุ่นพี่ให้ช่วยหายาอย่างว่าให้ เธอหวังงานจะลุล่วงแม้หวาดหวั่น เงินสำคัญทำให้เราโบยบินได้จริงหรือไม่ คราวนี้เธอจะได้ประจักษ์ แม้คนที่เธอมาบำเรอผลักไส ดูแคลน ชิงชัง ก็ไม่อาจถอยได้ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการ น้ำเน่ายุงชุม จับกดพอประมาณค่ะ ด้วยความขอบคุณหลายๆ สายสีรุ้ง บทที่1เหลือเวลาอีก1 ปี คุณดอมขอคุยด้วยหน่อยสิคะ รัชเดช สิปวาพร กำลังเก็บมือถือ ใบหน้าหล่อเหลาคมคายนั้นราบเรียบ เอียวตัวมองคนที่เรียกหา แม้สำรวจทั่วเรือนร่างแน่งน้อย แต่น้ำเสียงซึ่งถามกลับค่อนข้างรำคาญ อะไรอีกแม่สาวน้อย ฉันรีบอยู่เธอไม่เห็นหรือไง เกดแก้วฝืนยิ้มให้เขาเหมือนทุกครั้งที่ใกล้ชิด แม้เขาหมางเมินเธอยังไม่ถอย ไม่ถอยห่าง ไปงานการกุศล ขอแก้วไปด้วยสิคะ งานนี้มีดีไซเนอร์ที่แก้วชอบด้วย รัชเดชมองคนตรงหน้า สายตาราบเรียบกลายเป็นรำคาญ ดูหมิ่นชัดเจน อะไรกันจะตามไป ไม่ได้รู้เลยว่าที่นั่นมีใครบ้าง นี่ บอกไปแล้วไม่ใช่หรือ เราเว้นระยะห่างกันยังไง ฉันไม่ใช่คนรักของเธอนะ จะได้พาไปไหนมาไหน ถ้าลืมก็ไปนั่งทบทวนนะ ว่ามาทำหน้าที่อะไร จำเอาไว้ หาเงินมาคืนได้เมื่อไหร่ ค่อยไปที่ไหนก็ได้ที่เธออยากไป ก็แค่อยากไปที่นั่น เพราะเห็นในข่าว เพื่อนส่งมาให้ดู ไม่คิดว่าจะโดนขุดคุยเรื่องที่ไม่อยากฟัง ร่างอวบของเกดแก้วเริ่มถอยห่าง ไม่เป็นไรนะเกดแก้ว เธอมาที่นี่เองดังเขาว่า ไม่นานคงได้ไปจากที่นี่ แม่บอกมาแล้วว่าอีกไม่นาน กลิ่นตัวหอมๆที่เริ่มคุ้นเคยของเจ้าของบ้านเดินจากไป เกดแก้วหันมองอีกครั้ง เธอไม่คู่ควรกับเขาเธอรู้ แต่ทำไมต้องมองกันแบบนั้น บางครั้งเธอก็อยากเลิกยิ้มเหมือนกัน ยิ้มให้เขาสิ้นเปลืองเปล่าๆ สาวน้อยวัย19ก้มมองตนเอง กลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล ไม่ได้รักเขาทำไมต้องร้องไห้ น้ำตามีไว้ให้คนที่รักกันเท่านั้น ทว่าคนที่รักกันเล่า บัดนี้หายไป สุดท้ายรักแท้ที่คิดว่าอาจจะมีก็ไม่มีจริง บ้าน่ะลืมให้หมดก็แค่รักแบบเด็กๆมั้งพี่ธานีของเธอเขาหายสาบสูญไป ในวันที่เธอต้องการความช่วยเหลือ แม่บอกว่าเขาไปแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีเธอไม่อยากเชื่อ แต่มันก็คงเป็นเรื่องจริงเพราะเธอไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยสักทาง เส้นทางชีวิตที่เคยวาดฝัน มาจบลงตรงกลายเป็นนางบำเรอให้ราชเดช ผู้ชายที่เดาความรู้สึกยากหยิกตัวเองไปทำไมกันเคยทำมาหลายครั้ง มันคือเรื่องจริง เกดแก้วก้มมองรอยแผลที่แขนและมองบ้านหลังใหญ่ที่ได้เข้ามาอยู่ในฐานะ คู่นอนบนเตียง ผ่านมาตั้งเกือบครึ่งปีแล้ว บอกใจให้ชินแต่ก็ยังไม่ชินสักที ทว่าความด้านชาเริ่มเข้ามาในใจ พร้อมกับความศรัทธาในความรักเริ่มหายไป เธอปลอบใจตนเองอีกครั้งโดยการอ่านข่าวดีไซเนอร์คนเก่ง กับคอลเลกชันชุดใหม่ที่กำลังจะจัดขึ้น ในฐานะที่บ้านไม่เปลี่ยนแปลงคงได้ไป คงได้เรียนด้านนี้เกดแก้วเอนตัวลงบนโซฟาในห้องนอนเลื่อนดูข่าวสารอื่นๆเมื่อดูที่ต้องการจบลง ว่าแต่คุณดวงจิตสวยมากหวังว่าสักวันคงได้เจอ ความคิดวกกลับไปที่คนที่ชื่นชอบ ดวงตาคมโตหลับตาพริ้ม วางมือถือไว้บนหน้าอก สักพักเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น เกดแก้วลืมตากดมือถือด้วยความดีใจ แม่คะเป็นยังไงบ้างหาเงินได้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่หรอกแก้วแม่ อยากขอเงินลูกหน่อยนะ ลูกพอจะมีบ้างไหมจ๊ะ แม่คะไหนว่าหาเงินได้ไหนว่าพ่อกำลังจะขายที่ดินที่มีทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะ ย่าเขาเกลียดแม่ไม่ยอมยกให้ ไม่ให้ขาย แม่ขอโทษนะลูกตอนนี้พ่ออาการกำเริบเข้าโรงพยาบาลแม่ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว เกดแก้วลุกขึ้นนั่งตัวตรง มองมือถือที่แม่วางสายไปเพราะคงไม่อยากให้เธอได้ยินเสียงท่านร้องไห้ ท่านไม่อยากให้เธอได้ยิน แล้วเธอไม่รับรู้หรือยังไงนะ แม่นะแม่ เกดแก้วป้ายน้ำตาไม่เข้าใจ ทำไมย่าถึงใจร้ายอย่างนี้ ทั้งๆที่พ่อก็คือลูกย่าทั้งพ่อเริ่มห่างเหิน เป็นเพราะที่บ้านเธอไม่เหลืออะไรอย่างนั้นหรือ มาถึงวันนี้พ่อล้มป่วยก็ไม่มีใครมองช่างน่าอดสูใจนัก พ่อ เธอรีบไปหาพ่อและไม่ลืมกดโทรหาแม่ อยากทราบว่าอยู่ที่โรงพยาบาลใด ที่นี่ไม่มีใครดูแลเธออย่างที่ลูกชายเจ้าของบ้านกำชับไว้ เกดแก้วสามารถเดินออกจากบ้านเพื่อไปหารถไปยังโรงพยาบาล ระหว่างนั่งรถเธอโทรหาคุณหญิงที่พาเธอมาที่บ้านนี้ แต่ปลายสายเงียบไม่รับสายเธอจึงโทรหารัชเดชแทนฝ่ายนั้นไม่ค่อยอยากพูดเขาทำเพียงแค่ทนฟังเธอจนจบ เกดแก้วไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าขนาดนี้มาก่อน เธอหวนคิดถึงวันที่ตนยังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหญ่ มีคนดูแลคอยตามใจ แต่ทุกอย่างคงยากที่จะกลับมาเหมือนเดิม เรื่องนั้นมันยุติลงมาปีกว่าแล้วเธอไม่ควรคิดถึงอีกว่าไง เกดแก้วกำลังจะเอ่ยเรื่องที่ต้องการ แต่สายคุณหญิงก็โทรกลับเข้ามาเธอรีบบอกรัชเดชว่าโทรผิดเขาวางสายแล้วพึมพำอารมณ์เสียว่ารบกวนเวลาสำคัญ เกดแก้วเองก็ไม่อยากรับฟังเธอกดรับสายอีกสายคุณหญิงรับฟังทุกอย่าง แล้วก็ว่า ฉันจะโอนให้แต่บอกไว้ก่อนนะเกดแก้วถ้าเธอไม่ท้องกับลูกชายฉันก่อนสิ้นปีนี้ ฉันไม่มีเงินให้เธออีกแล้วนะ บ้านที่พ่อแม่ของเธอซุกหัวนอนก็จะต้องเป็นของฉันเข้าใจไหม ฉันช่วยพ่อแม่เธอมามากเกินไปแล้วนะ เสียงของคุณหญิงรัดเกล้ายังก้อง ทำให้เลิกคิดเรื่องอื่นๆ เกดแก้วมองเมืองที่แสนวุ่นวาย จะทำอย่างไรดีจะท้องได้อย่างไร ในเมื่อผู้ชายคนนั้นไม่เคยแตะเธอแม้ปลายก้อย เมื่อก่อนเธอคงดีใจที่เรื่องราวเป็นแบบนั้น การทำหน้าที่แบบนั้นใครบ้างจะไม่ตกใจ หากวันนี้ได้ฟังเรื่องบ้านที่คุณหญิงบอกก็ต้องช็อกและรู้สึกหวาดหวั่น กิจการที่บ้านตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว พ่อได้ใช้จ่ายจากเงินบำนาญของท่านเท่านั้นซึ่งแทบไม่เพียงพอในแต่ละเดือน ถ้าบ้านถูกยึดอีกจะเป็นอย่างไร ไม่แปลกที่พ่อล้มป่วย เธอเองก็เข้าสู่สภาวะที่เครียดมากขึ้นทุกวัน ลูกเด็ก คุณหญิงรัดเกล้าต้องการแต่ลูกชายเธอไม่ต้องการ ทีนี้จะเอายังไงดีล่ะ เสียงเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น เงินจำนวนหนึ่งโอนเข้ามาในบัญชีเกดแก้วก้มหน้าชิดมือถือ หรือว่าเธอควรทำหน้าที่นั้นเสียที แม้เขาจะไม่ต้องการก็ต้องหน้าด้านหน้าทนเข้าไปหา คงจะต้องเป็นแบบนั้นแหละเพราะเรื่องให้แม่หาเงินมาคืนบ้านคุณหญิงคงไม่มีหวังอีกแล้ว แม่เองก็ไม่มีอาชีพตั้งแต่จำได้ แม่ของเธอทำหน้าที่แม่บ้านเท่านั้น ใบหน้าของรัชเดชลอยมา เกดแก้วเม้มปากอวบอิ่มแน่น เย็นชาแบบนั้น ไม่ค่อยพูดแบบนั้น พ่นออกมาแต่ละครั้งก็ตูมใหญ่ให้ใบหน้าชาทุกครั้ง ถ้าจะเจอแบบนี้ก็ต้องทำใจ ขอแค่เพียงได้ในสิ่งที่ต้องการ เวลาไม่เคยคอยใคร เธอควรปรึกษาใครสักคนเพื่อให้เรื่องนี้บรรลุเป้าหมาย ไร้ยางอายเธอเลยคำนั้นมาแล้ว นับตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามาในบ้านหลังนี้เพื่อเป็นนางบำเรอของลูกชายคุณหญิงรัดเกล้า บทที่2หวังให้สำเร็จแม้โดนมองอย่างดูถูก เกล็ดแก้วหล่นจากที่นอนเธอขยี้ตาและจับที่สะโพก หลบสายตาคมที่มองจ้อง มือใหญ่คว้ามือข้างหนึ่งของเธอและดึงแรงๆเธอรีบสะบัดออก ปล่อยค่ะเจ็บ นี่เธอออกไปออกไปให้พ้นหน้าฉัน ฉันขยะแขยงเธอจริงๆนี่นะหรือตัวตนของเธอสุดท้ายก็ทนไม่ได้ หาทางพาตัวเองขึ้นเตียงกับฉันจนได้นะ ให้ตายสิหน้าเขาไม่น่าเมาเลย เมื่อคืนเขาไม่น่าพลาด รัชเดชมองสาวน้อยตรงหน้า ชี้มือให้เธอมองที่ประตู ไปซะ ไปค่ะไปแต่ขอใส่เสื้อผ้าก่อนนะคะ ยังเจ็บไปทั่วกาย อายอัปยศอดสูชีวิตตัวเอง แต่นี่ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจหลั่งน้ำตา เกดแก้วเตรียมพร้อมกับเรื่องนี้มาแล้ว หญิงสาวผู้ไม่เคยมองโลกในแง่ร้าย รีบทิ้งผ้านวมออกจากร่าง รีบสวมชุดชั้นในใส่เสื้อผ้า เธอเหลือบมองร่างที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม บัดนี้มีเพียงผ้าขนหนูพันท่อนล่างเขากำลังเมินหน้าหนีเธอ พอใส่เสื้อผ้าเสร็จเธอก็รีบออกมา เมื่อพ้นออกจากห้องนอนกว้างก็กอดตัวเอง แล้วรีบเดินกลับห้องพัก สำเร็จแล้วไม่ว่าต้องทนปวดใจเพราะคำพูดดูถูกเธอต้องก้าวผ่านมันไปให้ได้ หัวใจที่ห่อเหี่ยวดวงตาหม่นจ้องตัวเองหน้ากระจก ก่อนลูบตรงใบหน้าซีเซียว ยาพวกนั้นทำเอาหมดแรงความสาวที่หวงแหนไม่มีอีกแล้ว เธอเอามือนวดตามเนื้อตัว หน้าแดงก่ำ รสชาติความใคร่ใช่จะลืมเลือนได้ง่ายๆวันนี้เธอคงหลับทั้งวัน หญิงสาวไม่สนใจจะอาบน้ำเพราะยังเมื่อยล้าตามเนื้อตัว เกดแก้วหันไปมองที่เตียงเดินไปหาช้าๆและคลานเข่าขึ้นไปนอนขดตัว พ่อเธอยังกังวลเรื่องการเจ็บป่วยรู้สึกกลัวแต่หวังว่าเรื่องเมื่อคืนจะทำให้พ่อมีแรงหายใจในโลกนี้ต่อไป พ่อที่เป็นทุกอย่างในชีวิตเป็นคนดีเป็นพ่อที่ดี เธอทำถูกแล้วที่ตอบแทนพ่อแบบนี้ ก่อนหลับตาเกดแก้วยิ้มให้ตัวเอง เหมือนกองหนังสือสอบที่เห็นรางๆในสายตา มันไม่สำคัญแล้วในตอนนี้ ไม่ยิ้มให้ตัวเองไม่ใจดีกับตัวเองไม่ทำเพื่อครอบครัว ใครที่ไหนจะมาใจดี ในโลกนี้ขาดคนใจดี นับแต่วันที่เธอสิ้นไร้ทุกอย่าง เกดแก้วเธอเก่ง เธอต้องสู้นะ ในเย็นวันเดียวกัน ราชเดชกำลังทานอาหารว่างพร้อมจิบกาแฟ วันนี้เป็นวันหยุดเขาจึงไม่ต้องลากหัวที่ปวดตุบๆไปทำงาน ทว่าเมื่อเห็นเกดแก้วเดินเข้ามาก็ชักไม่อยากให้วันนี้เป็นวันหยุด นี่เธอจะเล่นเดินทำตัวเป็นเจ้าของบ้านมากเกินไปหรือเปล่า ไปไกลๆหน่อยได้ไหมเกดแก้ว เป็นคำไล่ที่สุภาพที่สุดสำหรับราชเดช ไม่ได้มีคำหยาบแม้แต่น้อยแต่คนฟังก็รู้สึกเจ็บ เพราะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเกดแก้วเดินไปหยิบเครื่องดูดฝุ่นออกไป เธอหลบสายตาคมที่ยังมองเธออยู่เธอมีค่ำคืนที่เร่าร้อนกับเขาขนาดนั้น ยังจะสู้สายตาเหมือนเมื่อก่อนได้ก็แปลก ไปดีกว่าไปทำงานที่ต้องทำ แม้ไม่ค่อยมีแรงแต่จะอู้ไม่ได้ เธอรับปากคุณหญิงเองต้องทำให้ได้ ซ้ำยังได้เงินเพิ่ม ยามที่ยังไม่ได้ตั้งท้อง ทำงานบ้านทุกอย่างที่ทำได้ แม้ไม่ค่อยถนัดนักแต่ก็ทำมาหลายเดือนจนเริ่มถนัด ใครบ้างที่ทำทุกอย่างเป็นตั้งแต่ลืมตาเล่า เธอจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ฉันคิดว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันให้จบฉันไม่อยากให้ค้างคาใจ
เกดแก้วยังไม่หันไปมองเธอตอบกลับไป ฉันมีงานต้องทำค่ะ ร่างสูงสง่ามายืนอยู่ตรงหน้า อกกว้างมีกลิ่นหอมๆของบุรุษเพศที่ดูแลตัวเองอย่างดี เกดแก้วแหงนหน้ามองเขาช้าๆมีอะไรคะ
เธอได้ยามาจากที่ไหน ใจกล้ามากนะที่วางยาฉัน นี่ถามจริงๆเถอะนอกจากใจกล้าแล้วไม่คิดหรือว่าการกระทำแบบนี้มันน่าอับอาย
แก้วมาทำหน้าที่นี้นะคะ ลิ้นเธอแข็งเท่านี้ก็เพียงพอกับคำตอบ หวังว่าเขาจะไม่ซักอีก
มาทำหน้าที่นี้ หน้าที่บำเรอ